โอเคนะครับก็
ไม้กู
อันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องคัมภีร์ อุทรโรคนะ
อุทธร
อุทรก็คือท้องนั่นเองที่กล่าวเกี่ยวกับเรื่อง โรคที่เกี่ยวกับท้องนะครับ
โรคที่เกี่ยวกับท้อง
นะก็จะกล่าวถึงโรคมารนะมาร นะฮะไม่ใช่
ยังมารก็เพื่อนอยู่
มาร
สาวไปอันนี้มาหล่อเหลา
ต่อมา
โรคมารคืออะไร
เอาสาวมาแล้วไม่มีเลย
นะครับ
หายใจไม่ออกตาย
นี่มารนี่ก็เกิดจากการที่ธาตุเราวิปริตนั่นเองนะครับ เกิดในกองสมุฏฐานต่างๆมีหลายสาเหตุเกิดจากลมเกิดจาก
เราก็
เลือดได้หมดนะครับ
อารมณ์
ก็ทำให้ท้องใหญ่นะมารก็คือโรค อาการผิดปกติที่ทำให้ท้องใหญ่ขึ้น
ท้องใหญ่
นะฮะ18ประการ นะครับ
ใจใหญ่
นั้นมารกล่าวถึง10โรคมารเกี่ยวโรคที่ทำให้ท้องใหญ่18ประการ นะครับ แบ่งเป็นมารน้ำ4ประการนะมารน้ำ สาเหตุท้องโตเนื่องจากน้ำ
ใช่
นั่นเอง
น้ำ
นะครับเกิดจากธาตุน้ำแล้วก็มารน้ำก็จะแบ่งเป็น4อย่าง
เป็นมารน้ำ
มีมารน้ำที่บังเกิดด้วยโลหิตและน้ำเหลืองละคนกัน นะสาเหตุเกิดจากโลหิตน้ำเหลืองไปกระทำให้ท้องใหญ่ขึ้น นะมีอาการซึมซาบไปในลำไส้ นะน้ำนี้มันก็ซึมไปลงในลำไส้ มารน้ำประเภทที่2เรียกว่า มารน้ำซึ่งเกิดจากลำไส้ปริ ลำไส้ปริไหลซึมออกมาขังอยู่ในท้อง นะมันลำไส้มันปริเลยนะฮะนี้เกิด มารน้ำตัวที่3คือมารน้ำมันเกิดด้วยน้ำเหลือง อันนี้ซาบซ่านไปในก้อนเนื้อนะฮะมันจะซึมเข้าไปตามก้อนเนื้อ ทรมานมากพวกนี้บางคนเขาเรียกมารทรุณ ทรุณทรุณเนี่ยดูนะ
มารทรุณ
ไปในก้อนเนื้อแล้วขุมขน บางทีเราก็เรียกว่ามารทรุณทะลุน มารทรุณ
ห้ารอบอุดร
มารทรุณถ้ามารทรุณก็คือมารน้ำที่มันเกิดด้วยน้ำเหลืองซึมซาบไปในก้อนเนื้อและขุมขน มารน้ำตัวที่4ก็คือเกิดจากน้ำเหลืองเหมือนกัน แต่ไปขังอยู่ในไหนครับในกระเพาะปัสสาวะและมดลูก นั้นแสดงว่าน้ำเนี่ยมันไปขังตามที่ต่างๆได้ถูกไหม น้ำมันมาก ร่างกายไม่ถูกขับ แต่ถ้าท้องมาในแผนปัจจุบันส่วนใหญ่เกิดจากไตกับตับ นะ เช่นตับวายอย่างนี้นะตับ ผมเคยเจอคนไข้เป็นตับแข็งอะนะปรากฏว่าท้องโตใหญ่มานมาก แล้วเบาหวานบางประเภทเบาหวานหนักๆมากก็ท้องโตท้องมาน นะมารน้ำแบ่งเป็น4ประการคร่าวๆก่อนนะยังไม่ต้องลงลึกเดี๋ยวจะลงลึกลงไปอีกทีหนึ่งเอารู้จักคร่าวๆก่อน ต่อไปมารลมครับ ท้องโตเนื่องจากลม นะฮะท้องโตเนื่องจากลมก็แบ่งเป็น4อย่าง สาเหตุที่ทำให้ นะท้องใหญ่เนื่องจากลมก็คือลมเกิดจากลมกองอโทคมาวาตหรืออโทคมาวาตา คือลมอะไรครับ
ลมพัดลง
ลมพัด ลงนะฮะอโท มีลมพัดขึ้นก็คืออุทธังคมาวาตา อโทคมาพัดลงกุชิสยาวาตาโกฏฐาสยาวาตาใช่ไหม จำได้ไหมอัสสาสะปัสสาสะ
หายใจเข้า
อังคะอังคาร
หายใจเข้าหายใจออก
อังคะอังคานุสารีวาตาหก
ตา พัดขึ้นเบื้องสูง
เพราะฉะนั้นลมทั้งหกนี่ต้องจำได้แล้ว มันจำเราได้หรือเราจำมันได้ไม่รู้
มันจำเราได้
เอาใหม่
ถ้าเราเอามันมาด้วยมันจะจำเราได้
ใหม่นี่อาจารย์
ลมอุทธังคมาวาตาเป็นลมพัดขึ้น
อุทางพัดขึ้น
อโทพัดลง
อโทพัดลง
กุชิลมในท้องแต่อยู่นอกลำไส้
กุชิ
กุชิสยาวาตา
ยาวตาลมในท้องแต่อยู่นอกลำไส้
แล้วลมตัวที่สี่คือลมโกฏฐาสยาวาตา
คือลม
ในลำไส้
ในลำไส้
ลมอังคะอังคานุสาลีวาตาก็คือลมพัด ทั่วกาย
พัดทั่วกาย
ลมสุดท้ายก็คือลมอัสสาสะปัสสาสะ
หายใจเข้า
ลมหายใจเข้าออกมีหกลม
หกลม จำ
<coughs> นะครับ อโทคมาวาตาใช่ไหมมีลูกศรพัดลง นะมารลมที่เกิดตัวที่สองคือมารลมเกิดจาก ลมอุทธังคมาวาตาหรือลมพัดอะไรครับ
พัดลง
พัดขึ้นเนี่ย
พัดขึ้น
ลม
พัดลง
อุทธังพัดขึ้นอโทพัดลง หรือมารลมที่เกิดจากลมกุชิสยาวาตาคือลมในท้องแต่อยู่
นอกลำไส้
นอกลำไส้นะครับ มารลมตัวที่สี่คือบังเกิดแต่กองโกฏฐาสยาวาตาคือลมในไหนครับ
ในลำไส้
ลมในลำไส้นั่นเอง
ท้อง
งั้นเมื่อกี้มีมารน้ำสี่มารนะมารลมสี่ แล้วนะ รู้จักชื่อมันก่อน มารชนิดที่สามเรียกว่ามารหิน โอ้ยเกิดจากอะไรดีหิน
มันหิน
หินแข็งไหม แข็งแสดงแข็ง <laughs> มันกินหินมาก คอร์รัปชันกินดินกินหินมากอะนะ
เกิดจากลมแห้ง
อันนี้เกิดจาก เกิดทั้งลมทั้งเส้นมาผสมกัน นะลมหินตัวที่หนึ่ง ฮัลโหลว่าไง
มาโลหิต มีในหนังปีกำลังภายในทุกอย่างมันเกิดจาก
ไม่เป็นไรมานั่งเรียนก่อนก็ได้ทำไม
หายไปทั่วๆ มันเข้ามาโลหิต
ฮะ ใครจะมา ฮะ
ไส้อิ๋ว
มาเข้ามาอยู่กันเนี่ย เหรอ อ๋อยางรั่วเหรอ หาร้านก่อนฝากก่อนนะโอเค ใจเย็นไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆไอ้อุ่นก็จะมาบอกยางรั่ว
มอไซค์
หาร้านยังไม่เจอ มารหินนะครับอันนี้เกิดจากสาเหตุอะไรเกิดจากลมเกิดจากเส้น นะมาผสมกัน นะเกิดจากสาเหตุจากลมและเกิดจากเส้นนะหารูนี่แหละ นะมีลมกอง อันแรกนี่ก็คือมันหินเกิดจากกองอโทคมาวาตาก็คือลมพัด ขึ้นลมพัดลงนะครับ ร่วมกับเส้นอัมพาตแล้วก็เส้นมุตคาตอัมพาตกับมุตคาตนี่เป็นเส้นนะ
อยู่ตรงนี้
เป็นเส้น มาผสมกันทำให้เกิด
เหนือสะดือน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ
มารหินครับ
ลมกับเส้นกับนาหารู
เหนือเส้น อย่างเส้นอัมพาตในจุดกำเนิดก็อยู่เหนือสะดือ1 นิ้วนะครับ
มุตคาตเลย
ส่วนมุตคาต
ข้างอยู่ข้าง
ก็อยู่เส้นตรงข้าง มันเป็นเส้นที่ อยู่ด้านล่างของตะคากอีกทีหนึ่ง นะวิ่งเข้าหาเกี่ยวกับพวกมดลูก <coughs> พวกมดลูกเชิงกรานต่างๆมันหินเกิดตะกองอุดทางคมาวาต ร่วมกับเส้นอันทพฤกษ์กับสันตคาต
ลมพัดขึ้น
นะ ประโคมผสมกับเส้นอันทพฤกษ์แล้วก็เส้นอัมพฤกษ์เส้นอันทพฤกษ์ก็คือเส้นที่ทำให้อันทะ
ลมพัดขึ้น
โตอันทะปวดบวมแดงร้อน อันทะนะอันทะพฤกษ์เกี่ยวกับเส้นทางอันทะ
สันตคาต
ส่วนสันตคาตก็เป็นเส้นที่เราใช้นวดกันเป็นเส้นที่อยู่ในแนว ชิดกระดูกนะครับสันหลัง นะฮะถ้าคนเรียนเรื่องนวดจะต้องไปเรียนเส้นสันตคาตปัตตคาตรัตตคาต เส้นประธาน10นะจะลงลึกลงไปอีกแต่ในที่นี้เราจำแค่ว่า มันเกิดจากเส้นอะไรแค่นั้นเอง ส่วนมันหินที่3ก็คือมันหินเกิดจากกองกุดฉิ กุดฉิอย่างเดียวไม่พอร่วมกับเส้นอัมพาตกับปัตตคาตอีกปัตตคาตก็เป็นเส้นที่ ถ้าเป็นกล้ามเนื้อหลังก็อยู่เส้น2นะครับเป็นแนวกล้ามเนื้อ นะฮะแต่จริงๆแล้วเส้นปัตตคาตยาวครับมันมาตั้งแต่ เส้นของ ใต้เชิงกรานลงไปนะลงไปขาแล้วขึ้นมาที่หลัง นะจะต้อง นะมันจะเป็นเส้นพิเศษอีกอย่างหนึ่งนอกจากเส้นประธาน10แล้ว
จากหัวทูอ่ะ
มันจะวิ่งวนไป คือพวกนี้เป็นเส้นสมมุติขึ้นมาถ้าพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วยัง ก็ไม่สามารถบ่งบอกได้เหมือนเส้นจีนนะ
เป็น
หมานหินที่4ก็คือเกิดจากกองโกฏฐาสยาวาตา
ขา
โกฏฐาคือลมอะไรครับ
ไส้
ลมในลำไส้
อัน
ร่วมกับอันตพฤกษ์และลัตตคาต
รูปอันทะรัตคานี่คืออะไร
ลัตตคาตก็คือเส้นเหมือนกันเป็นเส้นที่อยู่ด้านข้างของลำตัว
ผมนวดที่ไม่
นะลงไปด้านล่างแล้วก็ขึ้นมาด้านข้างของลำตัว นะฮะจะเห็นว่ามารหินนี่เกิดจาก
ลมกับ
ลมและก็เส้นผสมกันทำให้เกิดท้องมารแล้วก็แข็ง เดี๋ยวเราลงเดี๋ยวไปดูรายละเอียดเขาอีกที4 3 12แล้วใช่ไหม12อาการแล้ว ส่วนมาร อันที่สี่คือมารโลหิต เคยดูหนังไหมมารโลหิต
ให้ชอนยิว ให้ชอนยิวไปปราบแล้ว
จะเรียกว่า
มาลงเห็นยิ้วโชยวิ่ง เจอชอนยิว
อันนี้มารโลหิตนี่เกิดเฉพาะสตรีนะครับจำไหมนะ แสดงว่าเกิดจากโลหิตฤดูเขานั่นเองเป็นหลัก
เกิดเฉพาะ
มีอะไรมั่ง
มดลูก
มารโลหิตที่เกิดจากฤดูขัดละคนด้วยลมอังคะอังคานุสารีวาตา แสดงว่าผู้หญิงเรามีฤดูขัดบ่อยๆมาไม่สะดวก แล้วไปผสมกับลม ทั่วกายเดินไม่สะดวกด้วยก็ทำให้เกิดท้องโตได้ไหม เลือดท้องมารจาก โลหิตนี้ได้เหมือนกัน
ท้องป่อง
นะครับ
ฤดูครับ เลือด
ครับฤดูขัดเกิดจากเลือดเนี่ยมันค้างค้าง ฤดูไม่ออกคือเมนมาไม่ปกตินั่นเองเนี่ยอันนี้อันตรายนะเกิดเป็นท้องมารได้ ไม่ใช่ฤดูขัดเพราะมีสามี <laughs> โดนสเปิร์มเข้าไปทำแล้วเลยฤดูขัดไม่ใช่อย่างนั้น
ฤดูขัดเกิดมาหัวปวดขึ้นขังอยู่ข้างใน
<laughs> ขังในก็คือผู้หญิงเราเนี่ยถ้าฤดูมาไม่สะดวกอันตรายเดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นมะเร็งเยอะแยะไปหมดเห็นไหมจริงๆแล้วเกิดจากสาเหตุที่เลือดไม่ออกมาตามปกติ
แล้วทำไงครับ
อ้าวเราก็มียาประสงค์ประสะภัย อาหารการกินการออกกำลังพฤติกรรมเราก็ต้องปรับเขาไง นะผู้หญิงเป็นเยอะแล้วส่วนใหญ่ก็จะไปพึ่งยาแผนปัจจุบัน นะป วดท้อง
ท้องมารไงมองหน้าหัวเราะ มารขึ้นหน้าเลย เป็นกุมารทองเลย แต่งตัวโอ้โห
อ่ะมารตัวที่สองมารโลหิตอันที่สองเกิดจากฤดูเดินมาไม่ มิได้เดินมาเป็นปกติ นะคือขัดเนี่ยมันออกไม่สะดวกแต่ฮะ
ปล่อยเขาไปเมื่อกี้เขาโดนคุณขู่ก่อนเข้าโรงเรียน เขาเป็นคนนำทางมา
เรียน นอกเรื่องด้วยเลย นี่ไง
แล้วฤดูเดินมาไม่ปกติก็คือมา ผิดปกติวันเวลาไม่ตรงมั่งอะไรมั่ง
วายโยพิการวายโยก็ตับไง
แล้วก็ไป ลมก็ล้อ
วายโยก็ลมเฮ้ยลมวายโยลม
ลมครับลม ก็เกิดจากลม
นาคีตับนี่หว่า อาโปอาโปวิญญาณ
นะเกิดไปละคนกับลมด้วย นะลมพิการด้วยนะมันพัดไม่สะดวก
เห็นไหมครับที่ทุกวันนี้แล้วจิตมันตก จิตมันหายเลยว่าตา
มันก็กลายเป็นมารโลหิตได้เห็นไหม งั้นมารโลหิตนี่ไม่ต้องฝึกเลยนะผู้หญิงเป็นเองเลยนะ
อย่างนี้
ทำให้มันอ้วนทำให้มันอวบ โยนใส่หน้าเยอะ
อ่ะมารโลหิตตัวที่สามนี่เกิดจากเราเรียนเรื่องคัมภีร์มหาโชตรัตน์ไปแล้วจำได้ไหมว่า โลหิตเน่าโลหิตเป็นโลหิตทุจริตโทษใช่ไหม
ครับตก
โลหิตฤดูร้างโลหิตคลอดบุตรต้องพิฆาต สาเหตุที่เกิดจากโลหิตทุจริตโทษเนี่ย นะก็มีผลทำให้เกิดมารโลหิตตามมาได้ถ้ารักษาไม่หายปล่อยเรื้อรังใช่ไหมท้องก็จะโตขึ้นได้ นะครับ หรือมารโลหิตที่เกิดจากโลหิตจาง นะผู้หญิงบางคนเป็นโลหิตจางก็มีผลทำให้เกิดมารโลหิตได้เหมือนกันท้องโตได้นะมีอาการวิงเวียนหน้ามืดเพราะเลือดมันขึ้นสมองน้อย งั้น4สาเหตุอันนี้เกิดเฉพาะผู้หญิงนะฮะ4 4 16 16นะเมื่อกี้เขาบอกมารมีทั้งหมด18ประการ อีก2คืออะไร
ทักษิณา
มารนั้นเกิดแต่ดาน นะการเกิดแต่ดานซึ่งมี2อย่าง เราเรียกว่ามารทักขินมาร ทักขินนะไม่ใช่ทักษิณ <laughs> ทักขินมารเกิดแต่กองทักขินคุณ
ทักษิณกับพจมานรวมกัน ทักขินน้ำมัน นี่ไม่มีทางทองแท้น้ำมัน
นะเกิดจากกองทักขินคุณก็คืออยู่ด้านขวา นะเป็นชื่อที่เกิดจาก
ทักขิน
อันนี้จะเกิดจาก ท้องมารด้านขวานะครับ ท้องโตด้านขวามี
ทักขิณะก็คือทักษิณะ
ทัก
ทักขิณา
ขินนะ
แล้วก็อุตรามารมี2อย่าง
ไหนนี่คืออุตรา
อุตรา
เกิดแต่กองอุตรคุณ
อุตราวัด
อันนี้อยู่ด้านซ้าย
แปลว่าซ้าย
อุตรา
ทัก
เข้า
นะก็คือเป็นกองที่อยู่ด้านซ้ายนั่นเอง
อุตราซ้ายเหรอ
อุตราซ้ายเข้าทักขิณาขวาเข้า
ทักขิณาวัดเวียนขวา
เอาขวาเข้าหาสิ่งที่เราเคารพ
อ๋อ
เขาเรียกทักขิณะ
อุตราแปลว่าซ้าย
อุตระแปลว่ากลับกันหรือว่าซ้ายเข้า
อุตรังนะ
งั้นก็เป็น18ประการเดี๋ยวเราลองมาเจาะลึกอาการแต่ละอาการดูนะฮะว่าเป็นยังไง
เจอคนเคารพยิ่งก็หันขวาเข้าแล้ววนสามรอบ
มาดูมันน้ำก่อน
เจอคนเกลียดเอาซ้ายเข้าเลย
โอเกียรตินะ
มันน้ำเราบอกมี4ประการใช่ไหมฮะ สาเหตุเกิดจากอะไรทำไมถึงเป็นมาร เขาบอกเกิดแต่กองเตโช แสดงเกิดจากธาตุอะไรครับ
มาน้ำ
ธาตุไฟ นะเป็นมันตธาตุยิ่งไปด้วยเสมหะ คือกองเตโชเนี่ยมีผลทำให้ธาตุน้ำซึ่งมีเสมหะเป็นธาตุประกอบอยู่เนี่ยเสมหะเยอะพูดง่าย นะ สาเหตุอาจจะเกิดจากกองไฟปกติกองเตโชเนี่ยไปทำหน้าที่อะไรเกี่ยวกับธาตุน้ำไปควบคุมธาตุน้ำให้มีอุณหภูมิไปทดทุนทำให้น้ำลดลงใช่ไหมไฟเนี่ยทำให้น้ำลดลงแต่ถ้ากองไฟธาตุไฟมีปัญหาไฟอ่อนน้ำมันก็จะกำเริบได้
เตโช ไป
น้ำก็เย็น
ถูกไหม น้ำมันก็เยอะขึ้น เยอะขึ้นเสมหะก็เยอะไหม
เยอะ
เนี่ยเราอยู่แอร์มากๆเนี่ยไฟเราต่ำไหมไฟเราต่ำความชื้นยิ่งสูงอาโปธาตุน้ำเราก็จะกำเริบ
ไฟตาก็ตก
จะเป็นหวัดเป็นเสมหะเยอะเห็นไหม
ไปหน้าหลี
เพราะเสียสมดุลธาตุไฟ
ไฟตาตกหนังตาตก
ไปหน้าหลีไฟหน้าหลี
หรืออาจจะเกิดจากกอง ไฟธาตุหย่อน นะมีผลทำให้ไฟธาตุหย่อนไฟธาตุในนี้เรามีไฟธาตุกองธาตุไฟมีกี่กอง4กองมีอะไรบ้าง
ธาตุไฟมีกอง
กองอะไรบ้าง
จำได้อันแรกศิลานาคี
จำได้แต่แก่นะ <laughs> จริงละทักกี้
ขอให้แก่ข้ามฟ้า
<laughs> อ้าวไฟ4กองมีอะไรบ้างเร็ว
ชินรัคีสันต
สันตปคี
ปักคี
สันตปคี
ไฟอุ่นกายสันตปคีเนี่ย อะไรอีก
แล้วก็ไฟย่อยอาหาร
ไฟอะไรสีสอง
จำชื่อไม่ได้
ปริไทยหักคีไฟที่ทำให้ร้อนละส่ำละสายต้องอาบน้ำและพัดวี ไฟตัวที่สามคือไฟ ปรินามัคคีไฟย่อยอาหาร ไฟตัวที่สี่คือ ชีรานาคีคือไฟ
ต้อง
ไฟที่ทำให้แก่ชรา
ต้องตาหน้าย่น
พศแล้วก็ปป
แต่นี้เขาบอกว่า
เนี่ย
ไฟธาตุหย่อนนั่นแสดงว่าปรินามัคคีหย่อน อาหารไม่ย่อย
เอา
แล้วก็ถ่ายมีอาการทำให้อาหารไม่ย่อย ลงไปวันละ 2-3 เวลาคืออะไรครับถ่ายถูกไหมคำว่าลงคือถ่าย และอาการนอกจากนี้ก็จะมีการสวิงสวายใจสั่นไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง ท้องขึ้นเสมอท้องมันจะอืดขึ้นเสมอเลย
เอาลงไปได้จากท้อง
ฮะ ฮะ
ขึ้นเสมอ
มันไกลไปหน่อย
เดี๋ยวกลายเป็นท้องคนจะเข้าใจว่าท้อง
<laughs> ท้องขึ้นเสมอเสมอ อุจจาระเป็นเมือกมันเปลวไตเป็นไงพอถ่ายออกมาเป็นเมือกเป็นมัน นะเป็นเปลวเป็นเหมือน นะเป็นหยาบมั่ง
ปวดมวลด้วย
แล้วก็มีอาการปวดมวล ทั้งนี้เกิดจากโทษกองอาโป12ประการ นะผสมกันหมดเลยเกิดจากเตโช อาโปใช่ไหมมาผสมกัน คือสาเหตุหลักก็คือเกิดจากเตโชที่มันไฟธาตุหย่อนนั่นเองเพราะฉะนั้นคนไหนที่ กินอาหารแล้วไม่ย่อยไฟธาตุหย่อนมากๆก็โอกาสการไม่เป็นมารน้ำได้เหมือนกัน
นี่แน่มันอืดออก
มันจะอืดออกอืดออก นะ
เติมไฟธาตุไฟหน่อยนะ
ต้องเติมไฟหน่อยให้มันย่อยดี
ธาตุดินไปก่อนดีกว่า
งั้นระบบย่อยสำคัญไหมสำคัญ นะเราก็ต้องดูแลให้เหมือนคนถ้าท้องอืดบ่อยๆก็ต้องกินอาหารที่เป็นรสเผ็ดร้อนเข้าไปช่วยเพิ่มไฟธาตุซะ เพราะถ้าไฟธาตุเราย่อยไม่หมดก็ท้องมารได้อีกนะครับ มาดูมันน้ำอันที่หนึ่ง มันน้ำอันเกิดนางน้ำเหลืองซึมซาบลงในอุทรลงในท้อง
อันนี้มาที่ท้อง
นะครับ บังเกิดด้วยโลหิตและน้ำเหลืองละคนกันซึมซาบไปในลำไส้น้อยและใหญ่ อันนี้ก็จะเกิดจากโลหิตน้ำเหลืองนะมันเลือดและน้ำเหลืองนั่นเอง มันก็ซึมเข้าไปตามในลำไส้น้อยใหญ่ อาการเป็นไง ลำไส้ก็จะพองขึ้นมันซึมเข้าไปในลำไส้นี่ ลำไส้ก็พองขึ้นพอลำไส้พองขึ้นท้องใหญ่ไหมใหญ่มันก็ดันออก พอลำไส้พองแน่นในท้องไม่หมดเวลากินอาหารได้ไหม กินอาหารไม่ได้ จะอิ่มไปด้วยลม รู้สึกว่าท้องมันลมเต็มไปหมด น้ำเหลือง แล้วก็สิ่งเหล่านี้ที่ทำให้เกิดท้องใหญ่อาการก็คือจะลุกนั่งไม่ได้ เหนื่อยและหอบ ถ้าแผนปัจจุบันจะเจอในคนที่เป็นเหมือนโรคหัวใจ นะจะนั่งไม่ได้เหนื่อยหอบแน่นไปหมด ต้องนอนถึงจะสบาย นะท้องเทิงมันจะอืดไปหมด โรคหัวใจบางประเภทโรคหัวใจ
นี่กินยาหอม
นะครับหรือจากโรคไต
นี่กินยาหอมหาย อาจารย์
ไม่โรคพวกนี้ต้องใช้ ลุเลยครับ
รู้โรคอ่ะ
ต้องถ่าย
เอาเลย
เดี๋ยวมียามันต้องใช้ถ่ายครับเพราะมันเกิดจากน้ำเหลืองน้ำมันคั่งอยู่ไง เราต้องถ่ายออกแล้วถึงจะเบาท้องถึงจะยุบ
ธรณีสังฆ
แล้วก็มียาประจำตำรับเขาอีก
ธรณี
มียาประจำตำรับเขามีหมดยาท้องมารต่างๆ
แล้วรู้โรคของอาจารย์ก็ได้ทุกอันใช่ไหม
จริงๆได้ทั้งหมดแหละรู้โรคเนี่ย
รู้โรคทั้งหมดใช่ไหม
มันรู้ทั้งหมด
แต่
หลักก็คือยาถ่าย
รู้โรคบางทีมันอันตรายไปนิดตรงที่ถ้าเป็นโรคหัวใจ มันไปเร็วเกิน
ก็
แต่ก็ไม่ตาย
ต้องปรับต้องดู
กินน้อยดิ จะเป็นโรค
โดเรมอนโดเรมอน
อ่ะมารน้ำตัวที่สองคือ มารน้ำซึ่งมันเกิดจาก โดยน้ำเหลืองซึมไปในชิ้นเนื้อและขุมขน
มันกระลุย
เมื่อกี้ซึมเข้าไปในลำไส้ใช่ไหม
ครับ
แต่ตัวนี้เข้าไปที่ซึมขุมขนเลย พวกนี้จะโหตัวเตอจะบวมหมดนะ
อืม
อันนี้เกิดจากน้ำเหลืองซึมเข้าไปที่ก้อนเนื้อและขุมขนคิดดูก้อนเนื้อเราเนี่ยมันก็ซึมเพราะฉะนั้นตัวเตอบวมหมด บวมฉุ
เหมือนเป็นโรคไตเงี้ย
อาการจะบวมขึ้นทั้งตัวเห็นไหม เป็นบั้นเป็นท่อน หมายว่าเป็นป้องๆเลยอย่างเงี้ยเป็นบั้นเป็นท่อน
เหมือนแหนม
ก็ตามข้อมันก็จะเล็กใช่ไหมแต่ตรงที่มีเนื้ออะไรมันก็จะใหญ่เหมือนแหนมที่เรารัดอย่างเงี้ย เขาเรียกเป็นบั้นเป็นท่อน คั้นยาคั้นถ่ายยาทายาก็ลงไปหมายความว่าอะไร